เริ่มยัง
ไม่อยู่ได้เลย
ออมจ๋า fan meeting เป็นไงบ้างที่
อ๋อที่อินโดใช่ไหมคะก็เป็นครั้งแรกก็แฟนๆก็ให้การตอบรับดีเหมือนกันนะคะ
เป็นไงบ้างครับ
ใช่
เป็นไงบ้างบรรยากาศวันนั้น
วันนั้น บรรยากาศเป็นไงบ้าง
เราเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรไปให้แฟนๆบ้าง
บรรยากาศนะคะขอนึกก่อนก็มีร้องเพลงด้วยแล้วก็มีเล่นเกมกับแฟนคลับแล้วก็แฟนคลับก็น่ารักก็มีของขวัญให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนๆเซอร์ไพรส์อะไรครับ
เขามีร้องเพลงไทย
โอ
ซึ่ง <laughs> อ๋อมาช็อกไปเลยคือแบบ
้
อู้ร้องชัดมากคือ
ร้องเพลงอะไร
เขาเรียนภาษาไทย Perhaps Love อะค่ะแล้วเขาก็เรียนภาษาไทยแล้วเขาก็ร้องเพลงภาษาไทยแล้วก็ เหมือนพอเขามาร้องให้เราเราก็เออเราร้องเพลงร่วมกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นตกใจมากน้อยแค่ไหนครับแบบดีรู้สึกยังไงบ้างดีใจหรือว่ายังไง
คือแบบ
ฟิล
งงไปเลยเพราะว่าเขาร้องเหมือนคนไทยแบบ
ชัดไหมคะ
ชัดไหม
เขาซ้อมมานานมาก
อ่
ค่ะ
ซ้อมมานาน
า
มีเพลงอะไรบอก
มาก Perhaps Love อะค่ะของพี่โรสศิริน ใช่เขาก็ซ้อมแบบเป๊ะมากค่ะ
แล้วเรามีอะไรเซอร์ไพรส์นอกจากแฟน
เราเหรอะฮะคือเราก็ร้องเพลง <laughs> ให้เขาแบบว่าไม่รู้เพราะหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนมากก็เป็นเรื่องแบบของการพูดคุยกันนะคะ
คนเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เยอะประมาณนึงนะคะแต่ว่าก็เป็นเหมือน Exclusive fan meeting อะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้จัดที่แบบปิดก็จัดใน hall
อืม
จบปุ๊บมีเสียงเรียกร้องเลยไหมคะว่าแบบอยากมีอีกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
ต่ออีกไหมเรื่อยๆอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะใช่แต่คือที่นั่นนะคะแฟนคลับจากหนัง
เออ
Yes or No เยอะคือเขาก็จะเรียกร้องให้แบบไปกับตินาไปกับ นักแสดงที่เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่หลังจากอินโดนี้จะมีที่ไหน
ประเทศอื่น ประเทศอื่น
ตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะเพราะว่าเดือนหน้าจะอยู่ที่จีนยาวสักพักหนึ่งก็เลยยังไม่มีแผนเรื่อง fan meeting เลยค่ะ
ออมจ๋า
จะอยู่ยาวแค่ไหนคะ
2 เดือน
วันนี้ต้องห่างกันแล้ว
ไอ้ <laughs>
ค่ะ
ออมเห็นอินโดพี่แอมไปด้วยไปเป็นบริการส่วนตัว
อ่าใช่ใช่ค่ะก็ไปด้วยกันค่ะเพราะว่า คือพอเราบอกว่าเราจะไปเขาก็เลยอยากไปด้วยเพราะว่าเขาอะมีเพื่อนสนิทมากคนนึงอยู่ที่นู่นก็
อืม
จริงๆเขาก็ไม่ได้ไปอยู่ที่งานเท่าไหร่นะไปหาเพื่อน
อันนี้ก็หาข้ออ้างไปกับเราหรือเปล่า
ข้ออ้างไปอยู่กับเราหรือเปล่าไปเที่ยวกับเรา
เอ๊ะหรือข้ออ้างไปหาเพื่อนอ่า
เออ
อาจจะเป็นข้ออ้างไปหาเพื่อน
แล้วมีเวลาไปสวีทกันสองคนไหมคะ
โอ้ไม่มีเลยไม่มีเลยค่ะเพราะว่าเขาก็ไปอยู่กับเพื่อนเราก็ทำงานปุ๊บไปแค่วันเดียว ไปปุ๊บทำงานก็เลิกดึกเหมือนกันค่ะแล้วก็กลับเลย
เห็นมีแฟนคลับได้ถ่ายรูป
พี่เขาดูแลอย่างดี
เห็นมีแฟนคลับที่นู่นได้ถ่ายรูปกับพี่แอมด้วย
แอบ
เราก็งงเหมือนกันนะ
เอออันนี้เขา
เอ๊ะ
แสดงว่าแฟนคลับก็รู้
แฟนเขารู้ใช่ไหม
เขารู้ไหมคะว่าสถานะอะไรอย่างเงี้ย
เราคุยกับคนนี้อะไร
คือเขาก็ดูข่าวที่นี่เหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ เขาดูเชียร์ไหมคะ
พี่แอมว่ายังไงบ้าง
เราก็ไม่รู้ว่าเขายังไงแต่เราเห็นหางตาไวๆเอ๊ะทำไมมีการถ่ายรูปคู่กันเอ๊ะทำไมมีการเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่แอมจะเขินไหมออมแบบว่าอยู่ๆมีแฟนๆมาขอถ่ายรูป
ก็ เราก็ไม่รู้นะแต่เราเห็นเขาสู้กล้องมาก
เขาสู้
แล้วก็ ทำไมสู้จัง
เออ
สู้กล้องเหมือนกัน
เออแต่เราก็ไม่ได้ถามเขาใช่ไหมว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างเขิน ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะก็แซวๆมากกว่าเขาก็ยิ้มสไตล์เขาก็ยิ้มไม่ได้พูดอะไร
เดี๋ยวนี้ต้องไปทำงานที่จีนหลายเดือนเนาะใช่ไหม
พี่แอมไปด้วยไหม
ใช่ค่ะไปทำงานที่จีนค่ะ
พี่แอมไปส่งไหม
พี่แอมจะไปส่งไหม
ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะไม่ถ้าว่างก็ไปแบบว่าไม่ว่างก็คงไม่ได้ไป
จะมีแบบไปส่งข้าวส่งน้ำกองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ที่นู่นนะคะโอ้คง
หา
เออ
ไม่อะ
หา
<laughs> คงไม่อะค่ะ
แบบบินไปส่งอะไรอย่างงี้
เรื่องไปดูลูกค้าที่นู่นแล้วก็ไปเจอเราอะไรอย่างงี้
เออ
โอ้ยที่นู่นนี่อาจจะลำบากเหมือนกันค่ะไม่ได้ไปง่ายๆอะค่ะ
พอเราต้องไปอยู่นานๆเขาว่าไงบ้างเราบอกเขาแล้ว
แต่เราไม่
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะอาจจะเป็นห่วงเรื่องการความเป็นอยู่มากกว่า
มี
ยังไม่ได้คุยเรื่องนั้น
โอ
แต่รอให้ไปก่อนแล้วกันเนาะ
้
<laughs> ค่ะ
คราวนี้จะไปนานกี่เดือนหรือไปเมื่อไหร่เลย
ไปเดือนหน้าค่ะประมาณช่วงวีคที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยาวแค่ไหนครับ
ยาวแค่ไหน
แล้วก็กลับมาอีกทีน่าจะสิ้นเดือนเมษา
โอ้ก็นาน
เดี๋ยวเราเจอกันพฤษภานะคะทุกคน
โอ้
เราเจอกันช่วงเดือนนั้นเลย
อ่า
งาน นานอยู่นะ
เออ
แต่เราไม่ได้กังวลใช่ไหมคะแบบระยะทางความ
ต้องห่างกัน
ระยะ
ห่าง
อะไรอย่าง
ทาง
อะไรเงี้ย
งี้
เออยังไม่ทันได้คิดตรงนั้นนะคะตอนนี้ที่คิดนี่คือเครียดมากเพราะเห็นบทแล้วแบบเออจะไหวไหม
เออ
แต่ออมคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจใช่ไหมสมมติแบบไป
ค่ะ
ถ้าเราต้อง
ทำนานๆแล้วเราอาจจะไม่มีเวลาคุยกันอะไรเงี้ย
คุยกับเขา
ก็น่าจะเข้าใจนะคะเพราะว่าเอาว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็เนาะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าไกลกันมาก
ถ้าคิด
ไปทำกันได้เนาะ
ถ้าคิดถึงก็ค่อยบินไปหา
ไม่รู้จะไปหรือเปล่าไม่แน่ <laughs> ไม่รู้ค่ะ
ออมจากเขาทำเนี่ยเขายังมีแบบเพจแอนตี้ยังแท็กหาเราแท็กหาพี่อ้ำแท็กหาแอมอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรคะ
เรายังได้คุยกับพี่แอมเรื่องนี้บ้างไหม
ก็จริงๆก็ไม่ได้มันเหมือนผ่านการคุยมาแล้วมากกว่าค่ะว่า มันเคยมีอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ได้ติดตามเขาว่าเออเขาจะยังว่าอยู่หรืออะไรหรือเปล่ามันก็ยัง ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
เพราะรูปแต่ละรูปที่เขาเอามาทำมันก็ค่อนข้างแบบ
รูปอะคะ
รุนแรง
รูปอะไร
รูปเราแล้วเอาแบบสติกเกอร์มาแปะอะไรอย่างเงี้ยเป็นรูป
อ๋อ อันนี้ถ้าเกิดเป็นรูปแบบตัดต่อพวกเนี้ยจริงๆออมแบบ ออมเจอมาตั้งนานแล้วค่ะหลายปีแล้วคือสมมติเราเล่นหนังกับคนนี้ก็อาจจะมีรูปคู่จิ้นมาแปะมันก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ไม่ได้กระทบกับความรู้สึกของเราใช่ไหม มันบั่นทอนไหมเซ็ง
ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันเหมือนเราชินไปแล้วมากกว่าว่ามันจะมีรูปอะไรแปลกๆมาตลอด
แล้วทำเออ
แล้วพี่แอมชินไหมคะ
ก็เขาเป็นคนไม่ค่อยเล่นโซเชียลเขาก็อาจจะไม่ค่อยเห็นค่ะ
แต่พอถ้ามีข่าวมาอย่างนี้เขาจะห่วงเรายังไงอะไรไงหรือเราจะไปจัดการมีวิธีการจัดการยังไงไหม
เป็นห่วงอะไร มีบล็อกคงบล็อกแท็กอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เออ
อ๋อมีนะถ้าเกิดว่าแบบมีคำที่แบบเราเห็นแล้วไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็จะอาจจะ เออมีบล็อกไอจีอันนั้นไปบ้างก็มี
แต่ระยะหลังๆมาไม่ค่อยเจอมากน้อยแค่ไหนหรือว่า
จริงๆออมว่าที่เท่าที่ออมเห็นก็ไม่เยอะมากค่ะ
เออ
ออมอย่างที่ไปจีนนี่เป็นละครหรือหนัง
ก็
เป็นเออ
ละครค่ะละคร
ละครที่จีนค่อนข้างจะต้อง love scene จริง เราได้มีบอกพี่แอมไว้ล่วง
เราต้องบอกพี่แอ
ได้บท
ใคร
หน้า
มามีไหม
มไว้ยัง
บอกใครบอ
ได้บทมามีไหม
ส่วนมากดูแบบ
กว่าต้อง love scene จริงไม่มี
รอรอรอ แล้วของเรามีไหม
เรามีได้บอกพี่แอมล่วงหน้าไหม
เฮ้ยเราเป็น romantic comedy ใสๆเราก็ น่ารักน่ารักบทน่ารัก
หรือว่าบท หรือว่าบทยังไม่เห็นว่าต้องมี
หรือต้อง เล่นก่อน
kiss scene อะไรอย่างนี้
kiss scene อะไรอย่างเงี้ย
เห็นแล้วไม่มี
โอ้
เขาเคยพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับ
ออมเลี่ยงที่จะไม่ค่อยรับ kiss scene เยอะๆหรือเปล่า
หน้าออมอาจจะไม่เหมาะด้วย <laughs> เอาไม่จริงๆเอาไม่ค่อยมีบทอะไรอย่างนี้ติดต่อมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามีก็จะเป็นแนวแบบเอ้ยน่ารักมากกว่าไม่ได้ดูแบบว่า
อืม
ไม่ภาพไม่ดีเท่าไหร่อะค่ะ
แต่ส่วนตัวออมก็แบบเกรงใจไหมถ้าสมมติมันมี
ถ้าจะต้องเล่นแบบนั้นจริง
ถ้า ต้องเล่นอย่างเงี้ย
ตอบไงดีอะ
เกรงใจไหมเกรงใจไหมพี่แอม
หรือต้องขออนุญาตก่อนไหมหรือจะต้องยังไง
ต้องบอกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือออมว่าถ้าบอกก่อนก็น่ารักดี
เออ
ค่ะ
ไม่ได้บอกเกรงใจ
แต่ถ้าเกิดบอกว่า ถ้าบอกแล้วเขาห้ามอะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไง
<laughs> อะไรนะแนะนำใช่ไหมว่า
กล้อง
อ๋อ
เออ
ก็เป็นเรื่องของการทำงาน
จริงๆพี่แอมเขาซีเรียสเรื่องนี้ไหมเรื่อง kiss scene kiss scene หรือบทโรแมนติกอะไรเงี้ย
เลิฟซีนอะไรอย่างเงี้ย
love scene
เกิดมันจริงๆยังไม่เคยคุยกันเลย
โอ้
ไปกลับไปถามว่า
เออ
โอเค
ค่ะ
โอเ
ขอบ
ขอบคุณ
ค
คุณค่ะ
ค่ะ
เขาขอ